คุยหน่อยดิ <laughs> เออ คุยกันหน่อยดิ
ธรรมดาวิท
เออ
แต่
เมื่อความวิตกกังวลคลี่คลาย ย่าของน้องใบพลู เด็กชายอัครชัยแสงงาดำเริ่มมีรอยยิ้ม หลังได้รับทานน้ำใจจากผู้มีจิตศรัทธา บริจาคสิ่งของเครื่องใช้ และเงินไว้สำหรับเป็นค่ารักษาพยาบาล ยามน้องใบพลูเจ็บป่วย เงินส่วนหนึ่งปู่กับย่าได้แบ่งไปซื้อลูกหมูมาเลี้ยง เป็นอาชีพเสริม ต่อเงินให้งอกเงย เป็นความจริงที่เหมือนฝันไป นึกไม่ถึงว่าจะมีคนยื่นมือมาช่วยเหลือ หลานชายที่พิการศีรษะโตผิดปกติ
ไม่เคยคิดแต่ว่า คงจะได้อยู่กับน้องภูไปวันๆแค่นั้นเองค่ะไม่คิดว่าจะมีเงินมาช่วยเหลือแบบนี้ค่ะ
ทำให้ชีวิตเปลี่ยนไปยังไงบ้างคะ
ใช่ ชีวิตรู้สึกว่าดีขึ้นค่ะ จะมีรายได้มีทำงานอาชีพเสริมบ้างค่ะ
ตอนนี้น้องใบพลูอายุครบ1 ขวบ อ้วนท้วนสมบูรณ์ผิวพรรณดี แต่เมื่อร่างกายเติบโตย่อมหมายถึงศีรษะก็จะโตตามไปด้วย ล่าสุดแพทย์บอกว่ามีน้ำคั่งในสมองมาก คงหมดหนทางรักษา คุณย่าก็ได้แต่คอยป้องกันไม่ให้น้องพลูต้องทนทุกข์ทรมานเพราะโรคอื่นอีก โดยเฉพาะไข้หวัด ลำพังความพร้อมของปู่กับย่าคงไม่อาจช่วยให้หลานชายมีสุขภาพดีขึ้นได้ หากไม่มีผู้ใจบุญ
ก็ขอขอบคุณท่านที่มีน้ำใจช่วยเหลือที่ไม่เคยรู้จักกันและไม่ใช่ญาติพี่น้องก็ยังมีน้ำใจช่วยเหลือ ทุกท่านขอขอบคุณค่ะ
เป็นน้ำใจจากคนไทยที่ไม่ทอดทิ้งกันทั้งยามสุขและตกทุกข์ได้ยาก กับชีวิตด้อยโอกาสที่ได้รับการพลิกฟื้น
อย่างนี้แล้ว นะ